สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะวายมั้ย
เราเนี่ยนะคะเราจะมาดูอะไรกันคะ
วันนี้จะมาดูเบื้องหลังปะเบื้องหลังของ
ใช่ก็คือ The Documentary อี
อ่า
พีสอง นั่นเอง ก็คือชื่อตอนว่าออกเดินทาง
โอ้ ย
First Step จังไง ก็คือมันจะเป็นอย่างของอันเนี้ยก็จะเป็นเบื้องหลังของ
อี พี หนึ่งป่ะอ่า
อี พีหนึ่ง
อี พี หนึ่งของแปลรักนะคะ
ใช่แล้วอาจจะมีอะไรอย่างอื่นๆอีกในช่วงแรกๆ หลังจากที่แบบเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปกันไป
อ่า เราต้องไปดูแล้วเปล่า
ขอทำใจก่อนได้ไหม
ใช่
มันต้องเขินแน่ๆหล่อนว่าไง ฉันว่าเขิน
ก็คือ
ฉันโหวตเขิน
ก็คือเผาเผาศพได้เลยค่ะ
ก็คือจองเมน
ช่วงนี้
ambulance ต้องเข้า
ช่วงนี้จองเมนไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้โควิด ก็คือเผาเลย
ambulance ต้องเข้าเท่านั้น ไปค่ะ เราไปเริ่มดูกันดีกว่าค่ะ เริ่มไล่ดูสายตาดิ ดูสายตาดิ
บิวกิ้นเป็นคนที่น่าสนและหล่อมาก
อันนี้คือ อันนี้ก็คือตอนอัดเพลง
โทษที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้คำว่าเหงาคำว่าว่างเปล่าก็ไม่รู้สะกดยังไง
อุ้ย ดูสายตา สายตาบิวกิ้นแรงมาก
บังเอิญช่วงนี้มีบางคน
แค่อัดเพลงเนาะไม่ได้แสดงเนาะ
เออแค่อัดเพลงเนาะ
ถึงไงก็บอกแล้วใจคนมีความรักก็
อุ้ยน้องพี่พีน่ารัก
พี่พีเขินจริงปะเนี่ย
เป็นอย่างนี้บอกคิดถึงก็ต้องมาเลยเหรอชอบอะไรก็หาให้เลยเหรอ
เลยเหรอ เลยเหรอ
หนูชอบคำนี้ของพี่พีมากเลยเหรอ
เกิดมาฉันยังไม่เคยเจอคนที่รักฉันได้มากเท่าเธอ
ที่สุด
ก็จริงๆเพลงลุงนี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วมันก็จะต่อจาก part แรกที่จบที่
ชุดขาวอ่ะ คือ The Perfect
โอเวอร์เอลก็คือเป็นแฟนกัน
ก่อนที่จะมากรุงเทพเนาะมันคือ moment ตอนที่อยู่ภูเก็ตที่ว่าเหมือนพอเราเริ่มคบกันความสัมพันธ์มันเริ่ม
ก็คือมีแมวแล้วหนึ่ง
ลึกซึ้งขึ้นมันมีความมีความเป็นแฟนเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยก็เลยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมีความสุขแล้วมัน
นี่ตอนนี้คือน่ารักมาก
อันนี้แบบดูเหมือนแบบความจริงอะแบบว่า
คือ gap ที่มัน fulfill ตัวเองเนาะก่อนจะขึ้นกรุงเทพ
เหมือนชีวิตจริงค่ะ
อะไรประมาณนี้มากกว่าครับ
เออ
Part นี้เขาก็จะแบบเปิดเผยความรู้สึกต่อกันได้ได้ง่ายขึ้น
ชุดนี้อยากซื้ออยากซื้อทิ้ง
ดี เวลา
เราลึกมาก
เวลามันมา
เราต้องดีแน่เลยอะ
เฮ้ยดูน้องเต้นดิ คืออะไรตกลงชงเต้นเหรอ
ค้อนกรรไกรกระดาษกรรไกร
คือสองคนเนี้ยเขาก็อยู่ๆก็มาเป่ายิงฉุบกันหน้าซูเปอร์มาร์เก็ต ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าบอกเป่ากันทำไม ก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆใครแพ้ต้องไปซื้อถุงยาง
ตอนแรกคิดว่าเขาไปซื้อของซื้อขนมอะไรแบบนี้
เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ ไปเลย แพ้แล้ว
แพ้แล้ว
คนที่เข้าไปซื้อถุงยางส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายใช่ไหมพอสองคนนี้มันเป็นผู้ชายทั้งคู่อ่ะก็เลยแบบแล้วใครต้องเป็นคนซื้อหรืออะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยแบบมีการเกี่ยงเกี่ยงกัน
ใครเข้าอะไรยิ้มเนี่ย
จริงๆจริงๆผมผมเขินจริงนะผมว่าการทำอะไรครั้งแรกอ่ะมันใหม่แล้วมันตื่นเต้นแล้วมันจะมีความไม่ comfort ของมันเสมอผมว่ามันเป็นสิ่งใหม่ของตัวละครทั้งคู่แหละ
คนโลกอะ
เราไม่มองหน้าพนักงานเลย
เขาเขินแหละ
ก็ยืนรออยู่ที่เดิม ยืนขำเขาเลย ยืนขำขำเขาเลย ไม่ต้องมาขำเลยข้างหน้ามึงซื้อนะ ไม่ไม่ ตีหน้าก็ทำแต่เข้าไปตี ก็วิ่งหนีเลยนะ เออกูเตะนะหรืออะไรก็ได้ แล้วอันนี้ก็วิ่งหนีเลยขำๆ
ขำจริงมาก
ไม่ต้องมาขำเลยข้างหน้ามึงซื้อนะไม่
ไม่
เอาเตะเลย
เตะเตะ
เตะนี่มัน
อุ้ยน่ารัก
เราไม่การชี้บอกให้ไปเลยเหรอ
อุ้ย แต่ประเด็นนะถุงยาเนี้ยคือใช้ที่ไหนหาดเหรอ แรงอยู่นะ เขาแรงอยู่นะเปรี้ยวอยู่นะ
เป็นซีนเหมือนกับแบบว่า เปิดเรื่องความรักของเตโอเอลณชายหาด
และมีปู
และมีปู ที่อยู่ใต้ทรายแล้วก็กัดหัวกัดหัวน้องอยู่ตลอดเวลา
ใช่เหรอ
โอ้ แป๊บนึงครับโทษที
อ่ะดูให้น้องหน่อยค่ะอะไรอะไรกัดหลังน้องหรือเปล่า
กัดน้องเหรอ
โอ้ย กัดหัว
สงสาร
มันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ที่หลังพี่อะคือเราไม่รู้มันคืออะไร
เราเป็นคนแบบไอ้นี่
ปูหรืออะไรไม่รู้อะแล้วคือมันถ่ายยากมากเลยเนาะคือ
มันมันแป๊บๆอะครับ
เออมันแบบอยู่ดีก็อย่างเงี้ย
เอาผ้ามาพับ
เออเอาผ้า
ดันใส่หลังน้องได้ไหมคะผ้าผืนเล็กๆหรือเสื้อก็ได้อ่ะเสื้อกันฝน
โอ้สงสารอ่ะ
อุ้ยปูจริงด้วยตัวมันเล็กมากพี่
ไอ้เจ้าปู
ปู คือจับเธอมาหมด
จริงตัวถ่าย
happy นะสองคน
ไม่รู้อะ แต่กูว่ามันคงดีกว่าตอนเนี้ยผมว่าอีกความยาก
โอ้โหดีกว่า
ที่ตอนนี้คือปูกัดหลังค่ะ
สองจุดสี่แต่ว่าสูงสุดของเราวันนี้คือ สามจุดห้า ไหนวะเนี่ย
พอน้ำขึ้นคืออย่างเช่นสมมติเราถ่ายไกลหาดใกล้น้ำเพราะจริงๆมันจะต้องเป็นทรายที่อาจจะไหลมาโดนน้ำมาซัดเท้าหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่เหมือนเหมือนพอน้ำมันขึ้นตลอดคืนพอเรา
มันดึกอะไง
set up เสร็จปุ๊บเราก็ต้องย้ายขึ้นมาย้ายขึ้นมาเพื่อให้จริงๆน้ำมัน continue อะไรอย่างเงี้ย
จริงเราถ่ายจนตันเลยนะ จนน้ำขึ้นจนสุดฝั่งเลย
ใช่
แล้วก็ไม่มี ชายหาดอีกแล้ว
อุ้ย
แต่ว่าเราว่ามันก็โดยรวมก็คือ
ไอ้ว่า
ดีนะ
เขิน
ถือว่าน้องๆก็เล่นเต็มที่
And action
บิวกิ้นนะดูสายตาบิวกิ้น
เรามึงว่า ตอนเราอยู่ที่นั่นน่ะ จะเป็นยังไงวะ
ดีนะไม่มีปูโผล่มาไม่เห็น
ไม่รู้ดิ แต่ก็คงดีกว่าตอนเนี้ย
ดีกว่าตอนนี้เพราะตอนนี้ปูกัดหลังค่ะ
ตอนนี้ปูเต็มหมดเลย
คือโอเอ๋วเขาจะมีความกังวลของการที่ต้องจากบ้านไปกังวลถึงอนาคตแหละว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง
จริงเนาะ
ในขณะที่เต๋เขาจะรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นอ่ะเขาพร้อมแล้วที่จะไปสู่อนาคตโดยที่แบบไม่ได้มีความกังวลหรือกลัวแบบโอเอ๋วอะไรเงี้ย
แต่ชอบความเสียงอะความเพลงความอะไรเงี้ยมันดูเป็นเมืองกรุงแล้วอะ ภูเก็ต แบงคอก เด็กเล็ก
อันนี้คือก็ถ่ายแบบในรถจริงๆเหรอ ถ่ายยากถ่ายยาก
เนี่ยเจอเป็นคณะ
แบบเขาเลย
จริงๆเป็นคณะวิทยาศาสตร์มหิดล
วันนี้แม่พาลูกจากภูเก็ตมาเข้ามหาลัยก็ตื่นเต้นด้วยล่ะแม่เข้ากรุงเทพ ลูกก็ตื่นเต้น คนนี้เป็นคนขับรถก็ตื่นเต้นอ่าสนุกแต่ก็สนุกดีเต็มไปด้วยความสุขค่ะวันนี้มาเป็นนักศึกษาใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
อ่ะโก้หอมแก้มมาที
น่ะเร็วๆเข้า วันหลังไม่ให้หอมแล้วนะ
เออเร็วทีนึงหอมแก้มมาทีนึงหอมแก้ม
มามีสองข้าง
เอามา
น่ารักจังเลยอ่ะ
แต่แค่แบบว่าโอ้ยลูกหัวด้วยความเอ็นดูหนูยอมให้แม่ทำทุกอย่างกันแล้ว เนี่ยดูสิแม่ผู้รู้ทุกสิ่งแม่ผู้รู้ทุกอย่าง ฮะ
ครับผมไปมา
ไป
ติดไป
น้องๆก็แบบว่าคิดถึงแหละเรารู้สึกว่าบรรยากาศดีนะตอนที่เหมือนกับตัวละครเก่าๆได้มาเจอกัน
ตั้งแต่เต๋เกิดมา อาม่าไม่เคยอยู่ห่างเต๋นานๆแบบนี้เลย
ทุกคนเคยอยู่ด้วยกันตลอด
อาม่าเป็นห่วง
แล้วยิ่งคนต่างจังหวัดอะไร
ที่สุยทุกเทคเขาก็อาจจะมีความแตกต่างกันแบบเล่นไม่เหมือนกันสักเทคหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าแต่ละคำพูดที่เขาพูดออกมาเขาจะพยายามใส่ความหมายอะไรบางอย่างไว้ในคำพูดนั้นเสมอ
อยู่ห่างมานะ เอาวันนี้ไว้ใต้หมอนนะ
เต๋หล่อจังวะ
สองอันเลยเหรอ
อันหนึ่งให้เต๋ อีกอันให้โอเอ๋วไง
แต่ฉันเป็นเตะฉันก็ช็อกเหมือนกันนะแบบอยู่ดีแบบทำไมมาถึง
ใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขเถอะนะลูก อาม่าจะคอยสนับสนุนทุกอย่างเอง
แม่ที่ดีอ่ะ
ชอบที่มีเรื่องครอบครัว
อืม
ทั้งชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เราเกิดจนก่อนที่เข้ามหาลัยเราอยู่กับมะอยู่กับโก้มาตลอด เราดูแลกันเราอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ยพอมาถึงวันนี้ที่เราจะต้องออกไปใช้ชีวิตตัวเองผมว่ามันคือความใจหายแหละมันไม่มีคำพูดเลยแต่ว่าแววตาหรือว่าหรือว่าความรู้สึกข้างในมันมันใหญ่พอที่จะทำให้ คนดูหรือว่าทุกๆคนรู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วมันแบบ มันใจหายอะจะพูดว่าเศร้าก็ไม่ได้มันใจหายใช่
มันก็เหมือนได้ไปเจอเซียใหม่แต่มันก็แบบใจหาย
ตอนที่กำกับ
สิ่งที่กำลังจะหายไปอ่ะ
ดูหน้ามองก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นเป็นความรักของแม่จริง
เป็นสิ่งที่ตอนแรกพออ่านบท ชอบมากเลยอะ คือทุกประโยคทุกถ้อยคำอะมันรู้สึกเหมือนการเป็นแม่มันสมบูรณ์นะคะณเวลาที่ลูกจะต้องแบบจากแม่มาเรียนนานๆอะมันเป็นชั่วขณะเรียกว่าสิ่งนี้มันเป็นชั่วขณะที่วิเศษอะค่ะที่แบบเราจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเคลียร์เพื่อการเดินต่อไปข้างหน้าของทุกๆคน
คือถ้าพ่อแม่ไม่โอเค จบยากอีก
เฮ้ยแต่แต่ก่อนหนูกลัวมากเลยนะอุโมงค์เนี่ย แต่ก่อนดูหนังกับพ่อบ่อยเลย
อุ้ยเลยเหรอ เลยเหรอ ถ้าเธอต้องการอะไรในน้ำฉันก็จะหามาให้ถ้าต้องการอะไรบนฟ้าก็จะหามาให้ค่ะ อุ้ยน่ารักมากโอเอ๋วเต๋ค่ะจุดนี้ ปาก
ไม่ตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวอะไรอ่ะ
ปลามันว่ายแล้วทำไมเราไม่รับว่าย
อ้าว
เออ ไม่รู้ปลางงหรือกูงงเนี่ย
ทางออกอยู่ในต้องมีไปไหม
จริงๆเราอยากจะล้อกับซีนที่มันจูบกันใต้น้ำแหละไอเดียคือเปิดเผยให้คนอื่นเห็นแต่ว่าก็อยากได้ visual ที่เหมือนกับอยู่ใต้น้ำแต่ยังมีคนอื่นอยู่รอบตัวก็เลยคิดถึงอควาเรียมขึ้นมา
เข้าใจแหละ
ช่วงตอนจูบเมื่อกี้มันก็ดูดูดีแล้วแหละแต่เราอยากให้มันแบบ นี่นี่ต้องไม่หนี ไม่หนี
พี่พี่
เข้าเข้าหาทั้งสองคน
ก็แปลว่าจูบหลายรอบ
ก็ ค้างอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะคัดไปเลย
จนกว่าจะ
จูบไปเลยแต่ว่า ให้มันไม่แข็งค้างอ่ะมันก็ต้องไปเรื่อย
พี่พีดูเอ้ยไม่ใช่บิวกิ้นดูไม่มีความเขินใดๆเลย
ก็ไม่เขิน
ในภาคที่แล้วอ่ะเราจูบกันในใต้น้ำที่ที่ไม่มีคนเห็น รอบนี้เรามาจูบกันใต้น้ำเหมือนกัน แต่เป็นใต้น้ำที่เป็น public แหละที่ที่ทุกคนเห็น แต่ว่าเราสามารถแสดงความรักได้ ซึ่งพอเรารับรู้ตรงนี้เนาะแล้วเราเล่นแสดงออกไปเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันมีความหมายมากสำหรับคู่รักที่แบบกล้าที่จะแบบแสดงออกให้ทุกคนรู้อะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องแบบปิดบังอีกแล้วอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเออสิ่งนี้ก็ impact สำหรับตัวเนาะ
อุ้ย
อุ้ยเมื่อกี้นี้ไม่ได้เลย
cut แล้วไงบิวกิน
บิวกินแล้วแบบน้องพี่แบบอย่างนี้เลยหืม
คือ cut แล้วบิวกิน
คุณมีพิรุธนะคะ
ใช้หน้าที่การงานในค่ะไม่ชอบถาม
แรงมาก อืมงงมากค่ะบิวกิน
ขออีกรอบมันร้ายอ่ะมึงมันร้ายอ่ะ
เฟส
ก็จะมีเรื่องของสังคมเพื่อนใหม่ของเต๋นี่จริงๆหลักๆก็จะเป็นรุ่นพี่ในชมรมอะไรเงี้ยคือเหมือนพอมันเป็นคนที่มีความฝันค่อนข้างชัดเจนอะไรเงี้ยเหมือนพอเข้าไปเจอชมรมแล้วการใช้ชีวิตมันเต็มไปด้วยความฝันน่ะ ผมอยากเป็นนักแสดงครับ แล้วปีหนึ่งมันยังไม่มีเรียนการแสดงเลยอะพี่
คือ passion เตะมันหนักมาก
กว่าจะได้เข้าภาคก็ปีสองเลย
ไม่ใช่ตั้งแต่เด็กเลย
แล้วผมเห็นว่ามีชมรมละครก็เลยลองมาดูครับ จริงๆจะไปสมัครเป็นนักแสดงแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนมันเต็มแล้วเขาก็ชวนไปเป็น backstage คือผมว่าณ moment นั้นน่ะสำหรับเต๋มันคือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอะอะไรที่มันเกี่ยวกับความฝันความฝันเนี้ยเราทำหมดอะเพราะจริงๆเราเราไม่เคยมีโอกาสได้ทำมันมาก่อน
แต่จริงเป็นฉันฉันก็เข้านะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
ปิดตาครับห้าสี่สาม
สอง หนึ่งไฟปิดครับ
ตอนนี้ตำแหน่งอะไรครับนี่เป็นเป็น
มีฉากนี้แล้ว
backstage ก็จะยกนั่นยกนี่ยกคานขึ้นเนี่ย
แต่ อันเนี้ยบิวกินหล่อมากเต๋หล่อมาก
อ๋อไม่เป็นพระเอกแล้วเป็นละคิดคิดดูแล้วกัน backstage กล้องรับหน้าผมดูซะบ้างเขาตามมองผมโอ้โหมีสองแสง
ขอร้อง
ถ่ายซีนละครเวทีครับพี่ท็อปพี่ท็อป
ก็คือมาวันแรกก็ละครเวที
วันแรกละครเวทีเลยไม่เคยเล่นละครเวทีด้วย
อันนี้หลับตาหรือลืมตาอยู่
บอกให้กินยานอนหลับ
อันนี้ลืมตาค่ะแต่ถ้าลืมตาอีกก็อย่างนี้อันนี้ก็ลืมตาเหมือนกัน
จะได้ผ่อนคลาย ไหนลองหลับตาสิ
หลับตาแล้ว
ไหนตามลูกตุ้มสิ
พอแกงพอแล้ว
มันต้องมีลูกตุ้มไหม
เอาตาอย่างเดียวดิเอาตาอย่างเดียวดิอ่ะไปทางหน้าไปทางหน้า
โอ้ยตกใจ
ขอร้องเถอะ อุ้ย อุ้ย
เต๊ะ
อ่ะ คุยไป คุย
นี่ไหม
เอาดอกไม้มาให้ใครอ่ะ พี่มีนพี่มีนพี่มีน
ฉันซื้อกุหลาบ
มึงมาด้วยโอ้เอ๋วมาด้วยนะพี่แต่พี่กับทีมแล้ว
ลืมลืมลืม
ตามนั้น
ลืมเลยเนี่ย
เสร็จแล้วมึงไปช่วยเขาเก็บพร้อมด้วยเพราะเดี๋ยวรปภเนี่ยมาปิดโรงละครแล้วมึงแบบคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวพูดให้
เดี๋ยว
เออทุกคน
ใช่พูดแต่คน
ข้างหน้าเลยอ่ะ
ทุกคนเร่งมือนะ
อี พี ก่อนก็มีที่พูดถึงเดียว
กูให้มึงพูดแน่
แค่นี้
ตำแหน่งอะไรนะ
เป็นผู้กำกับเธอเป็นตำแหน่งอะไร
ผมเป็น stage man ครับ
นี่
ก้อยเป็นไงบ้าง
ก้อยเหมือนอีขิมเลย กูไม่ทำ
เล่นเป็นตัวเอง
เล่นเป็นตัวเองไม่ขนาดนั้น
พอเข้ามาใน production ละครจริงๆแล้วมันมีเรื่องของทีมงานต่างๆอะไรเงี้ยก็เป็นแง่มุมที่เรารู้สึกว่ามันก็สนุกเหมือนกันนะ
ก็จริงๆพอเหมือนเหมือนตัวละครเข้ามาในในในกรุงเทพมันเหมือนเขาได้มี progress ของความฝันของเขาอะเขาได้มาอยู่ในในคณะที่เขาอยากเรียนเขามาอยู่ในสังคมที่เขาชื่นชอบเขาได้มาเหมือนกับว่าเรียนอะไรที่เขาอยากเรียนได้มาทำอะไรที่เขาอยากทำได้มาใช้ชีวิตด้วยตัวเองผมว่ามันเป็นมันเข้ามาด้วยความตื่นเต้นมันมันคือความฝันนะ
โตดูเบาเนอะยกแบบแค่มือเดียว
ผมได้ความรู้ใหม่ของของการทำละครเวทีเหมือนกันว่าจริงๆแล้วสำหรับ backstage หลักการของเขาคือถ้าเกิดว่าเราหลับตาก่อนที่ไฟจะดับมันเหมือนสายตาเราถูกปรับไปก่อนแล้วแล้วพอเราลืมตามาเราจะมองเห็นตอนนั้น backstage ก็จะทำงานเรียบร้อยแล้วมันเหมือนมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เปลี่ยนฉากอย่างเงี้ย
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ น่าแบบแบบ
เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนดีในช่วงที่ไฟปิดของโรงละครอ่ะมันจะเป็นช่วงที่แบบทุกคนจะไม่เห็นอะไรเลยเป็นไอเดียว่าถ้าสมมติว่าโอเอ๋วเป็นคนดูคนเดียวที่มองเห็นเต๋บนเวทีล่ะก็คงจะโรแมนติกดีก็เลยใช้ไอเดียเนี้ยในการให้เต๋บอกให้โอเอ๋วหลับตา
ณ moment นั้นใช่ไหมที่เราหลับตาแล้วลืมขึ้นมาแล้วเขาทำอะไร
โบกมือ
โบกมือ เขาโบกมือทักทายเราอะไรเงี้ยก็เออ moment แรกมันจะเป็น moment เซอร์ไพรส์ อีก moment นึงคือมันคือ moment ที่เราหลับตาแล้วเราจินตนาการว่าเราลืมตามาเห็นณ moment แรกเนี้ย
แต่ไม่มีใครอ่ะ
แต่สุดท้ายมันไม่มีเขาอยู่
เราก็เลยใช้ซีนเนี้ยมาเล่นซ้ำอีกรอบเพื่อเพื่อเล่าความรู้สึกนี้ของโอเอ๋วว่าตอนนี้โอเอ๋วรู้สึกว่า ถึงจะหลับตาแล้วลืมตามาใหม่ก็คงไม่เห็นเต๋แหละแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาจริงๆอ่ะไม่ใช่เต๋เป็นเพื่อนเพื่อนของเขา
กลัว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  ใจคนเรามันเล่นไม่ได้นะคะ
เออมัน
มันเล่นกันไม่ได้นะคะใจคนอ่ะ
แล้วคนแบบคิวอ่ะเป็นผู้ชายที่แบบ
ทำอะไรตรงเนี้ยเต้นกัน
ดูใส่ใจอ่ะเข้าใจปะ มันหวั่นไหวง่ายนะเว้ยคนแบบเนี้ยหมายถึงว่าแบบเจอคนแบบเนี้ยมันจะทำให้หวั่นไหวง่าย
ย่อ เออ สนุกนะ
ดูดีมา
แล้วคือแบบเพิ่งเป็นเพื่อนกันไงมันแบบไม่ได้เป็นเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเข้าใจปะ
ก
หิว
เพิ่งรู้จักกันอ่ะ
มันมี something แน่ๆอ่ะ
อืม ชิปกูนี้
ไม่ได้
เขาหล่ออ่ะ
อืมเอ้ยเอ้ยไปไป ลูกเลิศ
เอ้ยแต่คนนั้นหล่อจริง
รวมๆใน อี พี หนึ่ง มันจะเห็นความเหงาของตัวโอเอ๋วแต่ว่ามันก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหม่กลุ่มนี้ด้วย
เพราะแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองอ่ะมันจะเล่าหลายชั้นปีซึ่งจริงๆก็คือเล่าตั้งแต่เข้ามหาลัยปีหนึ่ง
อันเนี้ยเขินมากเขินมาก
ถึงจบปีสี่เลย ขึ้นมหาลัยอ่ะมันจะมีอีกหลายอย่างอีกหลายมิติที่มันแบบซับซ้อนขึ้นมากๆเลยซึ่งเขาจะได้เจออีกหลายเรื่องที่เขายังไม่เคยเจอมาก่อน
เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างของตัวละครทั้งเต๋และโอเอ๋วด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่ใหม่แล้วก็คนดูที่ตามมาจาก part หนึ่งอาจจะยังไม่เคยเห็นเต๋กับโอเอ๋วในมุมนี้หรือว่าในในจุดจุดนี้เลย
ก็อย่าลืมไปดูแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สอง อี พี หนึ่งนะครับ
น่ารัก อ่ะก็จบไปแล้วดู documentary เป็นยังไงจ๊ะ
โอ้ยหนูชอบมากไอตอนที่แบบว่าเป็นเบื้องหลังตอนที่ถ่ายตรงชายหาดอ่ะเพิ่งรู้ว่าแบบมีปูกัดหลังสงสารแล้วถ่ายยากด้วย
อืม แล้วความที่ถ่ายตอนกลางคืนอ่ะ
เออ
คือน้ำมันขึ้นตลอดเวลา
ใช่ทะเลเนาะความแบบทะเล
เออความทะเลแล้วคือทะเลตอนเย็นถึงแบบตั้งแต่เย็นขึ้นไปน้ำมันจะขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วไงแล้วพอแบบถ่ายอะไร
เออ
take อะมันก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆอะดูลำบากอะแล้วแบบความปูที่กัดหลังน้องไอ้เจ้าปูตอนนั้นนะฉันจะไปจัดการมัน
จริง แล้วแบบ เออ ชายหาดที่ไหนคะจะไปแบบขุดหาปูทุกตัวเลยค่ะ
ภูเก็ตค่ะ
<laughs> จะไปขุดหาปูทุกตัวเลยค่ะ
บอกว่าเรามากัดน้องฉันได้ยังไงถามอย่างนี้
โอ้ยแต่ดีนะยังแบบมีความ safety แบบเอาเสื้อกันฝนมาแบบน้องให้
เออใช่ แล้วแบบที่ชอบมากๆคือฉากในอควาเรียมอ่ะ
อ่า
มันแบบแกคือแบบเขาไม่ได้จูบ take เดียวเอางี้
โอ้ยมันมันหนูชอบตอนอันแรกเลยที่พี่พี่ที่พี่พีหลบอ่ะพี่พีเนี่ยแบบเฮ้ยเอา
หลบอย่างเงี้ยหลบอย่างเงี้ย แล้วแบบถูกแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องโอ้เอ๋วไม่ต้องหลบ
เอาจริงป่ะถ้าเป็นคู่จิ้นจริงๆอ่ะเขาไม่หลบนะเขาแบบอันนี้เลยเพราะเขาเล่นส่งซีน มันแบบ น้องพี่พี่เขินเหรอคะหรือยังไง
แต่ว่าบิวกินดูไม่เขินเลยนะ
อืมอืมว่าแบบก็ตอนสุดท้ายเนาะไปแกล้งเขาอีก
ว่าบาป คือตอนสุดท้ายคัดแล้ว
ค่ะแล้วแต่จะไปจูบอีกดีนะพี่พีหลบอ่ะแม่งก็แบบ
คือคัดแล้ว
อยู่กินหลายค่ะหลายมากขอร้อง
จริง อันนี้คือสวมละครเป็นสวมบทเป็นเต๋อยู่แหละดูออก
จริงค่ะแบบอืมไม่ได้เลยนะคะเต๋ไว้ใจไม่ได้
แต่ต้องเบาหน่อยแต่ต้องเบากว่านี้
จริง แล้วก็แบบไอฉากของเพื่อนอะนี่แบบใจกลัวตั้งแต่แบบว่าไอนี้แหละ trailer แหละว่าแบบว่ากลัวจะแบบเพื่อนนี้มันมี
อืม
something อะไรหรือเปล่า
ฉันว่าคิวมี something
จริง
แน่ๆ
คือแบบโอ๊ย
แต่เอาจริงป่ะคนแบบคิวอ่ะเป็นคนที่ทำให้หวั่นไหวง่ายอ่ะด้วยความที่เขาใส่ใจแบบเหมือนแบบโฟกัสเราตลอดว่าเอ้ย
จริง อืม แบบเป็นยังไงเออ
มึงเป็นอะไรมึงนู่นนี่นั่นแต่อาจจะมาในฐานะเพื่อนอ่ะแต่อาจจะชอบกันโดยไม่รู้ตัวแอบกลัวเหมือนกันนะ
ใช่ เออ แต่ถ้าอย่างแง่มุมมันคือเป็นเพื่อนแบบว่าอยากอยากให้สนิทกันไวๆแบบว่ารักเพื่อน
อืม ไม่คืออาจจะไม่ได้คิดอะไรกันเว้ยแต่พอมันทำไปเรื่อยๆทำไปมากๆอ่ะ
เออ แล้วมันแบบ
มันจะมีความคิดที่จุดนึงก็แบบเอ๊ะมันมากกว่าเพื่อนหรือเปล่า
หรือ เออหรือกูชอบมึงวะอะไรแบบเนี้ย
เออ กลัวกลัวใจอ่ะ
น่ากลัวเออ
กลัวใจนาดาวอ่ะ
จริงแล้วหน้าดาวแกงหนักมากเลยแบบอื้อหือเห็นแต่ละอันคือแกงไม่ไหวค่ะขอร้อง
แต่แบบฉากที่บอกว่าอะไรนะที่ซีนที่เอลเอลลืมตาขึ้นมาแล้วจะเห็นเตะอะมันเป็นซีนที่แบบที่เขาบอกว่าอยากให้มันโรแมนติกแต่มันโรแมนตอนเราดูมันโรแมนติกจริงๆนะ
เออ มันมาโรแมนติกจริง
มันเหมือนกับว่าเอ้ยเราเห็นอะ
ๆเออ
เราเห็นเขาแล้วเขาก็แบบว่าคนเห็นก็คือเห็นเขาแค่คนเดียวอะเข้าใจป่ะเหมือนแบบคนคนที่ทำอะคือแบบมีคนเดียวที่เห็นอะไรเงี้ยมันเป็นซีนที่แบบเอ้ยมันดูไม่มีอะไรแต่มันเป็นซีนที่แบบโรแมนติกอะ
จริง เออ ใช่ เออมันมันเป็นความรู้ใหม่แล้วมันแบบมันเป็น first impression แบบคือมันดีอ่ะมันแบบว่าทำอะไรแบบครั้งแรกแล้วแบบมันจะพูดยังไงมันมันดูโรแมนติกแล้วแบบเขาแบบอธิบายให้เราทำแล้วแบบมันเป็นครั้งแรกที่เราทำอ่ะ
อืม แต่แต่เอาจริงๆคือการหลับตาก่อนที่ไฟจะดับอะมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหมือนเวลาเราจะนอนอะ
อ๋อ
แล้วสมมติว่าเราขึ้นไปตอนแรกใช่ไหมเราปิดไฟปุ๊บมันจะมืดมากเว้ยแต่ถ้าเรายังไม่หลับแล้วเราลืมตาแบบไอเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนี่
เออ
คือมันจะเป็นแสงมันจะเป็นแสงที่เรายังมองเห็นรอบข้างอยู่อะแต่แค่แบบเหมือนครั้งแรกสายตามันยังไม่ได้ปรับอะ
เออ
แล้วแบบน้องพีพีน่ารักมากพูดได้ไหม
มา
ตั้งแต่เต้นอย่างเงี้ย
อุ้ยแบบทำให้ตัวเองแบบดีเพราะแบบมันดึกแล
เออมันดึกแล้วแล้วแบบน้องน่ารักมากแต่ตอนที่ซื้อกุหลาบฉันซื้อกุหลาบเลิศเลิศยืนหนึ่ง
้ว แบบไม่ แล้ว โอ้ยแล้วแบบแล้วแบบไอเนี้ยตอนที่เตะที่หลังจากซื้อกุหลาบแล้วบอกว่าพูดดิพูดดิแล้วแบบอุ้ย
เหมือนเขาให้คุยกันแล้วแบบเออมึงพูดดีมึงก็พูดดีมึงก็พูดดีอย่างเงี้ย
เตะแบบขี้แกล้งว่าน่ารักแต่โอ้
เต๋ก็คือบิวกินบิวกินก็คือเต๋
โอ้ยแล้วบิวกินหล่อมาก
จริงบิวกินหล่อมากบิวกินซีนที่เป็นในละครที่เป็น backstage อะ
เออ
ซีอันนั้นน่ะบิวกินหล่อมากๆหล่อแบบหล่อแบบตะโกนตะโกนว่าหล่อ
ที่สุดแล้วมีการแสดงนะแบบโอ้ โอ้ยหล่อมากแต่ตอนวิ่งปุกปิกมากขอร้องวิ่งแบบ
เออแต่วิ่งว่าเป็นดุกดิกดุกดิกอะเป็นเด็กเล็กแต่เนี่ยชอบการดู
งง
The Documentary มากเพราะมันเหมือนได้เห็นอะไรหลายๆมุมในสิ่งที่แบบคือเบื้องหน้าเขาเป็นแบบเนี้ยแต่เบื้องหลังจะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยคือชอบชอบมากๆเวลาการได้ดูอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่
อ่า เออ
real สิ่งหนึ่งอะเออแล้วมันแบบดูแล้วมันแบบมันเขินอะ
ใช่ มันมีความน่ารักอยู่ในนั้น
เออมันมีความน่ารักในแบบเบื้องหลังอะไรเงี้ย
แล้วอีพีแรกยังไม่หนักหน่วงไงมันเลยยังมีความน่ารักเยอะหน่อย
อี พี ไหนก็น่ารักค่ะเพราะว่าเบื้องหลังเขาคือสิ่งที่ real สิ่งที่จริงเนาะสายตาขนาดนั้นมาเอาอะไร
งงมาก
ขออีกอย่างหนึ่งตอนห้องอัด
อ๋อเออ
แค่อัดเพลง
ง งมากสายตาบิวกินอะคือลายงง สายตาแบบแต่แบบน้องพี่พี่น่ารักมากแบบไอเนี้ยเลยแบบหนูชอบคำว่าเลยเหรอของน้องอะมันแบบโอ้มันแบบ
เลยเหรอ เลยเหรอ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ ก็คือ The Documentary นั่นเอง ตอนนี้ของอี
ใช่ค่ะ
พี อี พี ที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมไปดูแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะ มาทุกวันพฤหัสสองทุ่มตรงค่ะ
บน LINE TV นะคะ
ครั้งต่อไปเนี่ยพฤหัสเนี้ยก็คือเป็น อี พีที่สองแล้วแล้วก็คือขึ้นปีสองแล้วนั่นเอง
อี พี ที่สองใช่ โอ้ไวมาก
ทำใจรอ
หนักหน่วงแน่นอน
จริง แล้วก็ฝากช่องเรานะคะ ช่อง
จะแล้วมั้ย
ช่วง
จะวายมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเรานะคะ และที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย